สวัสดีครับวันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับสำหรับในวันนี้เราจะมาดูนะครับลายมือของคนที่หาเงินไม่พอใช้ มันเป็นลักษณะแบบไหนมีเครื่องหมายอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่อยากจะนำเสนอนะครับเพราะว่า สำหรับคนเรานะครับในชีวิตปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ ถ้าหากใครหาเงินได้น้อยไม่พอใช้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับชีวิตทีนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่า ใครมีมือแบบไหนถึงจะหาเงินไม่พอใช้นะครับ เราก็มาดูกันสำหรับลายมือที่หาเงินไม่พอใช้นะครับมันก็จะมีอยู่ไม่กี่จุดเราจะมาดูทีละจุด อันดับแรกนะครับสำหรับ เครื่องหมายแรกก็คือเครื่องหมายสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้นะครับ เครื่องหมายสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นจากเส้นชีวิตนะครับ ถ้าใครมีเครื่องหมายลักษณะนี้นะครับก็คือขีดตรงมาแบบนี้แล้วก็ขีดลงอย่างนี้นะครับ แสดงว่า เจ้าของมือนะครับมักจะมีช่วงชีวิตหรือช่วงเวลาที่หาเงินได้ไม่พอใช้ในช่วงที่เกิดขึ้นนะครับ ในช่วงนี้ของชีวิต จุดต่อไปนะครับก็คือ เส้นวาสนานะครับ ที่ขึ้นมา ไม่ถึงเส้นสมองหรือหยุดแค่ที่เส้นสมองนะครับ จุดนี้จะแสดงให้เห็นว่าเจ้าของมือมักจะมีการทำมาหากินหรือว่าสร้างรายได้ ได้แบบเป็นพักๆเป็นช่วงๆเมื่อทำไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็ไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องไปเริ่มทำสิ่งใหม่ มักจะวนเวียนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆตลอดชีวิตนะครับ จุดต่อมานะครับก็คือ เส้นวาสนาเช่นกันแต่เป็นเส้นวาสนาที่ไม่ต่อเนื่องนะครับ ในช่วงที่เส้นวาสนาเนี่ยขาดตอนไปเนี่ย มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามา เกิดขึ้นอยู่สม่ำเสมอโดยเฉพาะใครที่มีเส้นขาดขาดปะปะไม่ติดต่อกันลักษณะนี้ครับ อาจจะต้องเปลี่ยนงานอยู่บ่อยๆต้องไปที่อื่นหางานใหม่เริ่มต้นใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับทำให้เงินที่มีอยู่มันไม่สม่ำเสมอเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย ส่งผลให้การเงินเนี่ยไม่พอใช้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยา นอกจากหาเงินไม่พอใช้แล้วเนี่ยเส้นใจที่ตกช่องหมดเปลืองนะครับจุดนี้ จะเป็นจุดที่ส่งผลให้เจ้าของมือนะครับมักจะมีเหตุต้องใช้เงินอยู่เสมอเสมอ ด้วยเหตุนี้ครับทำให้ไม่มีเงินเหลือเก็บ ส่งผลให้เงินมันก็ไม่พอใช้ได้ง่ายๆอันนี้ก็คือจุดที่สามารถสังเกตได้นะครับ เราจะมาสรุปใหม่อีกครั้งนะครับก็คือ เส้นแรกนะครับก็คือมีเส้นสามเหลี่ยมเกิดขึ้นที่เส้นชีวิตในลักษณะนี้นะครับ ขีดตรงมาแล้วก็ขีดลงมาอย่างนี้ ใครที่มีเส้นลักษณะนี้จะหาเงินไม่พอใช้ในช่วงอายุที่เครื่องหมายเกิดขึ้นนะครับ จุดที่2ก็คือเส้นวาสนาที่ขึ้นมาไม่ถึงเส้นสมอง เส้นแบบนี้ จะทำให้เจ้าของมือ หาเงินได้แค่พักหนึ่งระยะหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพไปเรื่อย ซึ่งในช่วงที่ต้องเปลี่ยนนะครับเป็นปกติอยู่แล้วที่การเงินจะไม่พอใช้เนาะ จุดต่อไปก็คือเส้นวาสนามีปัญหาเช่นขาดเป็นระยะระยะพวกนี้จุดที่ขาดนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินส่งผลให้ในช่วงที่ขาดแล้วไม่ต่อนะครับถ้าขาดแล้วไม่ต่อเนี่ย ก็จะทำให้ขาดช่วงของเงินของรายได้ที่เข้ามาส่งผลให้เงินไม่พอใช้อีกเช่นกัน โดยเฉพาะคนที่มีเส้นใจนะครับมาตกช่องหมดเปลืองเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะครับมักจะเป็นคนที่ใช้เงินตามใจตัวเองไม่ค่อยได้เก็บสะสมเก็บออมหรือวางแผนการใช้จ่ายที่ดี หรือแม้กระทั่งนะครับคนที่บริหารจัดการเงินดีแต่เส้นใจตกช่องหมดเปลืองเนี่ยมักจะมีเหตุให้ต้องใช้เงินอยู่เสมอด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น เราเป็นคนทำงานหาเงินเก็บเงินได้เยอะเลย แต่ที่บ้านมีปัญหาก็ต้องส่งเงินไปช่วยเขาอะไรพวกนี้ อันนี้ก็คือจุดที่เราสามารถมองแล้วก็สังเกตได้นะครับถ้าใครมีเส้นลักษณะนี้ในมือก็ลองสังเกตดูว่า เรามักจะมีปัญหาการเงินอยู่บ่อยๆหรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเรา ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีปัญหาสงสัยหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ลายมือก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ